แต่พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เสร็จงานหลวงปู่ขาวแล้วท่านก็ไปจำพรรษาที่สกลนครแล้วก็เขียนหนังสือเล่มที่มีคนได้อ่านมาก และก็เป็นการเปิดตัวอย่างจริงๆจังๆของหลวงพ่อทูลมีคนรู้จักมากก็คือหนังสือ ทวนกระแส หนังสือทวนกระแส นะ ชื่อท่านตั้งชื่อก็แปลกดีนะนะ แล้วจากนั้น ลงท้ายด้วยกระแสกระแสก็ตามกันมา อีกหลายเล่ม แต่ทวนกระแสนี่ คนอ่าน นี่ได้อ่านแล้วก็ชอบอกชอบใจกัน แล้วก็ท่านก็วางพื้นฐานในการปฏิบัติธรรมไว้แนะนำตั้งแต่เบื้องต้น เดินจงกรม จะทำยังไง แนะนำไว้สี่วิธีนะ เดินจงกรมแบบสมถะ เดินจงกรมแบบใช้ปัญญา นั่งสมาธิทำยังไง ก็แนะนำเอาไว้หมด นะ เพราะนั้นนั้น ถ้าว่าไปแล้วคำสอนของหลวงพ่อนั้นแจกแจงเอาไว้ละเอียดชัดเจน นะ ถ้าบอกว่าโอ้ยมาที่นี่ หลวงพ่อก็ไม่อยู่แล้วไม่มีคำสอนของท่านมี ในหนังสือนั้นชัดเจนมากๆจากฟังเป็นเทปเทปก็มี ซีดีก็มี ช่วงนั้นแต่ละปีแต่ละปีจะมีหนังสือของท่านออกมา ทุกเล่มทุกเล่มจากทวนกระแสก็จะมาเป็นตัดกระแสข้ามกระแส พ้นกระแสโลกพบกระแสธรรม ไล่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 กันออกมา อธิบายเรื่อง แนวทางปฏิบัติภาวนานี่แหละ แล้วก็เน้นเรื่องการใช้ปัญญาพิจารณาสอนจิตสอนใจแก้ไขความเห็นผิด ในจิตในใจของตนเองให้ได้